สวัสดีครับ大家好ทุกคนนะฮะตอนนี้ก็อยู่กับจางเหล่าซือนะครับผมก่อนอื่นขอทักทายนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1ของจางเหล่าซือก่อนว่า大家好วันนี้นะฮะจางเหล่าซือก็จะมีสิ่งที่จะมาสอนนักเรียนทุกคนฮะเป็นการทบทวนเนื้อหาความรู้เดิมนะครับผมจากที่เราได้เรียนในตอนเปิดเทอมไปนะครับผมก็อยากให้นักเรียนทุกคนฮะตั้งใจนะฮะออกเสียงตามนะฮะในเนื้อหานี้ที่จางเหล่าซือจะมาสอนทุกคนนะครับผมยังไงเนื้อหาวันนี้ที่เราจะเรียนกันนะครับผมจะเป็นเรื่องอะไรขอให้นักเรียนทุกคนฮะไปกับจางเหล่าซือเลยครับเนื้อหาวันนี้ที่เราจะเรียนกันนะฮะก็เป็นเรื่องของสิ่งของนะครับผมสิ่งของนะฮะภาษาจีนนะฮะจะออกเสียงว่าตงฉีทุกคนออกเสียงตามจางเหล่าซือนะฮะตงฉีตงฉีสิ่งของฉะนั้นวันนี้เรื่องที่เราจะเรียนนั่นคือเรื่องของสิ่งของนั่นเองนะฮะสิ่งของที่จางเหล่าซือกำหนดมาที่จะเรียนในวันนี้มีตัวอะไรบ้างนะครับผมไปกันเลยครับตัวแรกนะฮะก็คือดินสอนั่นเองนะฮะภาษาจีนนะฮะดินสอออกเสียงว่า铅笔铅笔铅笔ดินสอตัวต่อไปเลยนะครับตัวนี้ก็คือทีวีนั่นเองนะฮะทีวีภาษาจีนออกเสียงว่า电视电视电视ทีวีตัวนี้นะครับผมก็คือหนังสือนะฮะหนังสือภาษาจีนออกเสียงว่าชูชูชูหนังสือต่อมานะฮะตัวนี้ก็คือแปรงสีฟันนั่นเองนะฮะแปรงสีฟันนะฮะภาษาจีนจะออกเสียงว่า牙刷牙刷牙刷แปรงสีฟัน ต่อมานะฮะตัวนี้ก็คือพัดลมนั่นเองนะฮะพัดลมภาษาจีนออกเสียงว่า风扇风扇风扇พัดลม ต่อมาตัวนี้เลยถ้านักเรียนทุกคนหิวนะฮะก็สามารถเปิดตัวนี้ได้เลยแล้วก็หาของกินได้นะครับตัวนี้ก็คือตู้เย็นนั่นเองนะฮะ ตู้เย็นภาษาจีนจะออกเสียงว่า冰箱冰箱冰箱ตู้เย็น ทีนี้นะฮะก็อยากจะให้นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ของจางเหล่าชื่อทุกคนฮะ มาทบทวนกันอีกรอบนะครับผมยังไงก็ตั้งใจออกเสียงกันนะครับ ตัวแรกเลยนะฮะอีกครั้งหนึ่งนะฮะดินสอภาษาจีนออกเสียงว่าอย่างไรนะครับนักเรียนทุกคน ดินสอ ออกเสียงว่า铅笔铅笔铅笔ดินสอ ตัวนี้นะฮะทีวีนั่นเองนะฮะทีวีออกเสียงว่าอย่างไรครับ ทีวีออกเสียงว่า电视电视电视ทีวี ต่อมานะครับตัวนี้หนังสือนั่นเองทุกคนหนังสือออกเสียงว่าอย่างไรครับ หนังสือนะฮะจะออกเสียงว่าชู ชู ชู ชูแปลว่าหนังสือนะครับ ต่อมานะฮะ แปรงสีฟันนั่นเองแปรงสีฟันภาษาจีนออกเสียงว่าอย่างไรครับ แปรงสีฟันภาษาจีนจะออกเสียงว่าหยาซัว หยาซัว หยาซัว แปรงสีฟัน ต่อมานะครับ พัดลมนะฮะพัดลมออกเสียงว่า อะไรครับ พัดลมจะออกเสียงว่า风扇风扇风扇พัดลม แล้วนี่นะครับก็คือตู้เย็นตู้เย็นออกเสียงว่าอย่างไรครับ ตู้เย็นออกเสียงว่า冰箱冰箱冰箱ตู้เย็น ครับผมวันนี้สิ่งที่เราเรียนนะฮะเรื่องของตงฉีนะฮะหรือว่าสิ่งของนั่นเองนะฮะก็อยากจะให้นักเรียนทุกคนนะฮะนำสิ่งที่เรียนวันนี้นะครับผมไปฝึกออกเสียงและจำความหมายกันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมนำสิ่งที่เรียนวันนี้ไปฝึกฝนกันด้วยนะครับผมออกเสียงให้ดังนะฮะภาษาจีนสำคัญอยู่ที่การออกเสียงนะครับผมถ้าเราออกเสียงชัดก็จะทำให้ผู้ที่รับฟังนะฮะก็จะเข้าใจในความหมายของเราเลยนะครับผมโอเคอย่างนี้วันนี้จางเหล่าซือก็ขอตัวลา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1ของจางเหล่าซือที่น่ารักไปก่อนนะครับโอเคนะครับ大家再见。